มาดูสิ่งที่สำคัญที่ผมอยากจะนำเรียนเพราะว่า หลายท่านนะครับตั้งประเด็นคำถามว่าอาจารย์ตอนนี้มังคุดแตกใบอ่อนแล้วจะทำยังไงดีล่ะ ไอ้ส่วนหนึ่งก็แตกไอ้ส่วนหนึ่งก็ไม่แตก ผมเรียนอย่างนี้ว่ามังคุด ท่านเข้าใจอยู่แล้วนะครับว่าเขาเป็นพืชที่ถ้า เขาจะแตกใบอ่อนยากแต่ถ้าเขาแตกเนี่ยเขาจะแตกอย่างรวดเร็วเพราะฉะนั้น เรารอไม่ได้ครับขอให้ท่านแยกงานออกเป็นสองส่วน ส่วนที่มังคุดเริ่มแตกใบอ่อนแล้วยอดแดงให้รีบพ่นบำรุงทันที ปุ๋ยไบโอเมอร์ปุ๋ยไฮพาวเวอร์ปุ๋ยมามีโกล สารสกัดสาหร่ายนะครับน้ำตาลทางด่วนอาหารเสริมครบสูตรพลังงานในรูปอื่นๆมีเท่าไหร่ตอนนี้สังกะสีก็ต้องยังจำเป็นอยู่ท่านจะต้องเร่งดำเนินการทันทีครับไม่รอนะครับเพราะถ้ารอไปแล้ว เราก็จะเสียโอกาส หลายท่านอาจจะสงสัยเอ๊ะทำไมต้องใส่ยังต้องใส่สังกะสีอีกเหรอสังกะสีนี่นะครับเขาจะเป็นตัวเพิ่มประสิทธิภาพในการสร้างฮอร์โมนตัวออกซินก็จะทำให้การแตกยอดดีขึ้นทำให้เปอร์เซ็นต์ในเรื่องของการพัฒนาใบดีขึ้นเพราะนั้นต้องใช้ครับ ที่ผมเปิดสปอร์ตหลายตัวเนี่ยก็เพื่อให้ท่านเห็นว่าทุกตัวจำเป็นสำหรับมังคุดที่อยู่ในระยะการเจริญเติบโตในช่วงใบอ่อนแล้วก็ต้องย้ำนะครับว่า ใบอ่อนหนึ่งรุ่นของมังคุดเนี่ยท่านมีเวลาอยู่แค่สี่สิบห้าวันเท่านั้น ภายในสี่สิบห้าวันเนี่ยเขาจะรับปัจจัยได้เต็มที่และพอผ่านสี่สิบห้าวันไปแล้ว ประสิทธิภาพที่เราพ่นเข้าไปเนี่ยมันจะลดลงเพราะว่าเราเข้าใจนะครับว่าใบของมังคุดเนี่ยมันจะเริ่มมีแว็ก คือมีไขที่เริ่มจะหนาขึ้น ดังนั้น เวลาที่เราจะทำมังคุดเนี่ย เขาบอกว่ารู้หลบเป็นปีกรู้หลีกเป็นหางชัยชนะก็อยู่แค่เอื้อมบางครั้งรู้จังหวะรู้โอกาส อย่างช่วงตรงนี้แหละครับปีนี้ใครดึงใบมังคุดเนี่ยดึงได้ง่ายเลยออกง่ายครับ ถามว่าเพราะอะไรก็เพราะว่าแสงแดดอากาศเขาเอื้ออำนวย ลงทุนปัจจัย วันนี้เราประสบความสำเร็จกับการใช้สูตรในการส่งเสริมของมังคุดที่ผมลำดับให้ท่านฟังมาแล้วขณะนี้แตก แปดถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับกับผลงานทดลองที่เราใช้ ตัวไทโอยูเรียที่อัตราสามร้อยห้าสิบกรัมนะครับบวกกับอะโทนิกที่หนึ่งร้อยซีซีแล้วก็น้ำตาลทางด่วนอย่างเช่นตัวกูโคเมอร์คีโตบีกูโคสองพันสิบหรือโนลิสของเจียไต เราพ่นสองครั้งห่างกันสิบวัน เราได้มังคุดแตกใบอ่อน แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเขาแตกได้ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นหมายถึงว่า เราจะมีต้นที่พร้อมต่อการ ออกดอกในเดือนพฤศจิกายนปลายหรือเดือนธันวาคมต้น ที่ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกัน ดังนั้นเลยต้องย้ำตรงนี้ก่อนครับว่า ภารกิจของพี่น้องชาวมังคุดณวันนี้เนี่ยเราแบ่งออกเป็น สองส่วนสำหรับท่านที่จะเดินหน้าก็คือส่วนที่หนึ่ง หลังจากที่เราดำเนินการชักนำให้แตกใบอ่อนแล้วพอใบอ่อนเริ่มขยับต้องดึงใบทันที ปรากฏว่านะครับปรากฏว่าหลายท่านพอเห็นใบมังคุดออกมาแล้วดีใจสบายใจ พอกลับไปอีกครั้งหนึ่งครับใบมังคุดใบไหม้ม้วนบิดงอ กล้านแข็ง เป็นเฉพาะส่วนยอด เอา้ามันเป็นอะไรเนี่ย นั่นแหละครับคือสิ่งที่ผมอยากจะนำเรียนว่า ทำไม หมอทุเรียนเขาต้องมาย้ำนักย้ำหนาว่าพอมังคุดแตกใบอ่อนต้องเร่งใส่ปุ๋ยทันทีก่อนแตกก็ใส่ยูเรียแล้วพอแตกออกมาก็ต้องลาด ยูเรียกับทีเคซอยหนึ่งทีเคซอยสองอีกต้องใส่ปุ๋ยสูตรเสมออีกและต้องพ่นทางใบอีก เหตุผลครับคือในสภาพของมังคุดบางแปลงเนี่ยหรือบางต้นเนี่ย เขามีพื้นฐานต้นที่ไม่ค่อยดีพอ พอหลังจากที่ใบอ่อนเขาเดินออกมาแล้วเขาหมดกำลัง อาการใบกล้านแข็ง เล็กแคละแกนม้วนงอพิการเนี่ย ทุกท่านก็ไปเหมาว่าเป็นเพี้ยไฟ แต่ความจริงแล้วอาจจะไม่ใช่นะครับใบที่พิการเขาเรียกอาการแท้งเนี่ยมันเกิดได้หลายอย่างเพี้ยไฟเป็นส่วนหนึ่งแล้วก็อาการจากการหมดกำลังเพราะฉะนั้น พอมังคุดเริ่มแตกใบอ่อนเนี่ยเราก็ต้องให้ปัจจัยทุกอย่างครับ อาหารเสริมครบสูตรสังกะสีอะโทนิกอันจินินสารสกัดสาหร่ายต่างๆรวมทั้งปุ๋ยเพื่อที่จะให้เขาได้รับพลังงานแล้วก็เอาไปเพื่อเริ่มใช้ในการเจริญเติบโต ถ้าอาหารเขาไม่พอเขาก็จะแสดงอาการพิการหรือที่เราเรียกว่าอาการแท้ง แท้งก็คือใบกล้านเหลืองอมขาวอมอมเหลือง หลังจากนั้นก็ม้วนงอหลังจากนั้นก็ไหม้แห้ง และถ้าอาการเป็นอย่างนี้เราจะแก้อย่างไร ท่านต้องรออีกยี่สิบวันละครับ ท่านเพิ่มความสมบูรณ์เข้าไปอีกยี่สิบวันเขาก็จะแตกออกมาใหม่ แต่ที่เขาหมดกำลังเนี่ยมันก็ต้องมาจากเหตุพื้นฐาน ส่วนกรณีที่ใบ เขาไม่แคละแกนนะครับแต่มีอาการใบไม่แห้งอันนั้นก็จะเกิดจากแมลงก็คือเพลี้ยไฟอันนั้นใช่ ความต่างกันเนี่ยมันอยู่ตรงนี้ว่าระหว่างใบอ่อนมังคุดที่ถูกทำลายด้วยเพลี้ยไฟ กับ ที่เกิดจากอาการแท้งอาการแท้งนี่นะครับใบเขาจะย่นเข้ามา ใบเขาจะไม่กางออกใบเขาจะย่นแล้วก็กรอบแข็ง แต่ถ้าเป็นกรณีจากเพลี้ยไฟใบเขาจะไหม้แห้งจากปลายใบแล้วก็ขอบใบ เขาจะกางออกเป็นรูปของใบ ถ้าเราจะพูดง่ายๆนะครับว่าโครงสร้างใบเนี่ยมันบอกให้เรารู้ได้เลยว่าถ้าใบโครงสร้างบิดม้วนงอ กระดูกใบแข็งเลยอันนั้นคืออาการแท้ง แต่ถ้าโครงสร้างของใบเป็นปกติแต่มีอาการไหม้อันนี้ถึงจะเป็นเพี้ยไฟ ซึ่งถ้าท่านจะพ่นในช่วงนี้แล้วนะครับเราคงต้องให้น้ำหนักความสำคัญทุกอย่างแหละครับ คือบางท่านอาจจะมองว่า รายการเราเนี่ย ใช้แต่สารเคมี แต่อย่าลืมนะครับว่าในการใช้นั้นเนี่ยเราให้ท่านสำรวจก่อน สำรวจพบแล้วค่อยควบคุม ถ้าสำรวจไม่พบเราก็ไม่ได้นำให้ท่านใช้ และสารเคมีในปัจจุบันก็มีหลากหลายกลุ่ม วันนี้ พบแล้วนะครับ ทั้งหนอนชอนใบทั้งเพี้ยไฟทั้งปัญหาอื่นๆเราคงจะปล่อยให้มันเสียหายไม่ได้เพราะว่าถ้าใบชุดนี้เสียหาย ท่านก็จะต้องเสียเวลาไปอีกหนึ่งเดือน อย่างน้อยยี่สิบวันเขาจึงจะแตกใบอ่อนมาใหม่ เราต้องเร่งควบคุมให้ได้นั่นเป็นประเด็นที่อยากจะฝากไว้ เพราะเป็นปัญหาณขณะนี้ มีโทรศัพท์สอบถามว่าอาจารย์ทำไมใบมังคุดผมเป็นอย่างนี้ถามว่าเป็นไงก็เล่าให้ฟังแล้วก็เป็นเฉพาะส่วนยอด นั่นหมายถึงว่า กรณีใบเป็นปกติแต่ใบไหม้ก็คือเพี้ยไฟ แต่ถ้าใบโครงสร้างใบปกติผิดปกติใบบิดม้วนงอหรือว่าเส้นกระดูกใบแข็งอันนั้นก็จะกลายเกิดจากอาการแท้ง ทุกอย่างต้องครบถ้วนครับ คือถ้าพูดถึงในด้านของมังคุดกับในกลุ่มของโรคพืชหรือเชื้อราเนี่ยนะครับก็ไม่ค่อยมีประเด็นปัญหามากนัก เพียงจะมีก็คือพวกราสีชมพูเท่านั้นเองซึ่งก็จะเกิดเฉพาะสวนที่มีลักษณะแน่นทึบ เพราะนั้น เราก็สามารถที่จะเลือกใช้ได้ครับในกลุ่มของ copper แต่ก็รอให้ใบเขาเพสลาดไปซะก่อนก็ได้ เพราะว่าในระยะใบอ่อนเนี่ยเขายังไม่ระบาด ในกรณีที่เราไปพบมันอาจจะมีกิ่งแห้งเป็นบางกิ่งมีอาการเปลือกแตก เปลือกแตกตามลำกิ่งและกิ่งนั้นก็จะแห้งตายทั้งกิ่งอันนั้นแหละครับคือราสีชมพูที่ไปเกิดที่กิ่งเขาไม่ได้เกิดที่ปลายยอดถ้าเป็นทุเรียนเนี่ยจะเกิดที่ปลายยอดแต่เป็นยอดที่อยู่ทรงพุ่มด้านใน เพราะนั้นเราก็พ่น copper ป้องกันบ้างเท่านั้นเอง มาดูประเด็นข้อสงสัยของพี่น้องเกษตรกรครับว่า ทำไม จะต้องมาเร่งกันนัก ทำไมจะต้องไปเร่งให้มังคุดมันแตกใบอ่อน ก็บางสวนไม่เห็นเขาต้องทำอะไรเลยนะครับเขาก็ได้ผลผลิตออกมา ดีบ้างไม่ดีบ้าง พี่น้องเกษตรกรครับถ้าหากว่าเราย้อนข้อมูลไปในวันพุธหลายสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย ผมเคยนำเสนอเรื่องนี้แล้วคำถามคำตอบคือว่า ทำไม มังคุดบางแปลงไม่เห็นต้องทำอะไรเขาก็ได้ดอกเขาก็มีผลผลิตเขาก็เก็บเกี่ยว เราสรุปย้อนไปครับว่าท่านจะสังเกตครับว่าถ้าได้ ก็ได้นิดหน่อย ถ้าได้นะครับ ปีเว้นปีคือจะดกปีเว้นปี และถ้าได้ก็คือได้รุ่นธรรมชาติในปริมาณที่มาก แต่จะได้รุ่นแพงในปริมาณที่น้อย เพราะนั้นนั่นคือคำตอบครับว่าเขาสะสมความสมบูรณ์มาตลอดปีเว้นปีปีเว้นปีอันนี้เป็นพฤติกรรม แต่การทำการผลิตของเราเนี่ยเราต้องการความสม่ำเสมอทุกปี แล้วผลผลิตทุกปีก็ควรจะออกมาในรุ่นที่มีมูลค่าคือในเดือนเมษายน นั่นคือเหตุผล เหตุผลต่อมาก็คือ ในลักษณะของพฤติกรรมของมังคุดเนี่ย ถ้าเราทำให้มังคุดสมบูรณ์มาเป็นลำดับที่หนึ่ง และทำให้มังคุดไม่แตกใบอ่อนในเดือนตุลาหรือเดือนพฤศจิกามาเป็นลำดับที่สอง ทำให้ไม่แตกนะครับ และ สามารถบังคับหรือชักนำให้ออกดอกได้ถูกต้องในเดือนที่ในข้อที่สามก็คือ เดือนพฤศจิกายนปลายหรือเดือนธันวาคม นั่นคือความสำเร็จ แต่ความสำเร็จทั้งสามส่วนนี้จะต้องสัมพันธ์กันทั้งสิ้น ความสัมพันธ์ที่หนึ่งคือคือความสมบูรณ์ความสัมพันธ์ที่สองก็คือจัดวงจรใบ ความสัมพันธ์ที่สามก็คือ การรู้จักชักนำให้ออกดอก นั่นเป็นประเด็น เพราะฉะนั้นสิ่งที่เรากำลังนำเสนอให้ท่านเห็นภาพในขณะนี้ คำตอบอยู่ตรงคำตอบที่ว่า ทำไมเราต้องเร่งให้ท่านกระตุ้นใบหรือชักนำให้มังคุดแตกใบอ่อนในเดือนนี้ให้มากที่สุด นับดูครับ สิงหา กันยา ตุลาและพฤศจิกายน ถ้าเรารวมระยะเวลาตรงนี้แล้วใบมังคุดของเราเนี่ยจะมีอายุประมาณ สิบสองถึงสิบห้า สัปดาห์ ถ้าใบมังคุดมีอายุ สิบสองถึงสิบห้า สัปดาห์ การบริหารดูแลจัดการถูกต้อง คือมีความสมบูรณ์ ไปตรงกับจังหวะสภาวะอากาศเอื้ออำนวยคือมีความหนาวเย็นแล้วเราใช้เทคนิคที่ถูกต้อง เราก็จะประสบความสำเร็จ ในการที่จะชักนำให้เขาออกดอกเหตุผลอยู่ตรงนี้เท่านั้นมาดูประเด็นในส่วนของต่อมานะครับกับกรณีของมังคุด เหตุผลและความจำเป็นผมได้อธิบายมาแล้วว่า เรา จำเป็นที่จะต้องทำให้มังคุด แตกใบอ่อนเพื่อให้มังคุดเหล่านี้มีเวลาสะสมความสมบูรณ์แล้วไปถึงช่วงจังหวะที่เขาออกดอกแล้วใบเขาไม่แก่เกินไป คือใบไม่แก่เกินไปเนี่ยใช้เวลาประมาณสี่เดือนครับ เพราะถ้าหากว่ามันเกินสี่เดือนแล้วมันมีโอกาสแตกใบอ่อนได้อีกเช่นเดียวกัน ซึ่งตรงนั้นเนี่ย ถ้าหากว่าเรามาดูอีกแนวทางหนึ่งของมังคุด คือถ้าท่านมีมังคุดที่ไม่เคยแตกใบอ่อนเลย เพราะปีที่ผ่านมาเขายังไม่ให้ผลผลิต หรือให้ผลผลิตน้อย เพราะเรามีพื้นที่นะครับที่ตอบได้เลยว่าประมาณ สี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ของพื้นที่ที่ไม่ได้ให้ผลผลิตในปีที่ผ่านมา และเขาก็เก็บสะสมความสมบูรณ์ตรงนี้มาอย่างยาวนาน เสร็จแล้ว มังคุดเหล่านี้ล่ะครับ ถ้าเราสามารถที่จะทำให้เขาไม่แตกใบอ่อนได้ในเดือนตุลาหรือเดือนพฤศจิกายน เขามีโอกาสออกดอกให้กับเราได้อย่างเร็วที่สุดก็คือธันวาคมต้น ทีนี้จะทำอย่างไรล่ะที่จะทำให้เขาไม่แตกใบอ่อน มีอยู่สองหลักการครับ คือเก่ง กับเฮง หลายท่านอาจจะสงสัยเอ๊ะอาจารย์ดนัยพูดอะไรเนี่ยเก่ง เก่งก็คือ เราสามารถที่จะไปควบคุมกระบวนการให้เขาไม่แตกใบอ่อนได้แต่เรายังหาสรุปไม่เจอครับ ในทางปฏิบัติเราพอทำได้แต่ยังไม่เห็นผลชัดเจนเพราะฉะนั้นผมถึงตอบได้ว่าเราไม่กล้ายืนยัน เฮงหมายถึงว่าจังหวะโอกาสเวลาในพื้นที่ของท่านเหมาะสม ดังนั้นผมก็คงมีคำแนะนำแค่ว่า ถ้า เราดึงใบได้ก็ขอให้ดึงช่วงนี้แต่ถ้าดึงไม่ได้ เดือนตุลาคมเราจะไม่ทำอะไรเลย เพราะการที่เราเข้าไปทำงานในเดือนตุลาคมนั้นอาจจะเป็นการกระตุ้นให้เขาแตกใบอ่อน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการตัดแต่งกิ่งการเปิดโคนการคาดโคนการใส่ปุ๋ย ล้วนแต่มีผลต่อการชักนำให้เขาแตกใบอ่อนทั้งสิ้น ส่วนแล้วกรณีโซเซียมไนเตรต สิบสาม ศูนย์ สี่สิบหก นะครับเอาไปพ่นคุมใบบวกแมกนีเซียม บวกเมวิฟอร์ด คือตรงนี้เนี่ย มันมีผลอย่างนี้ ค่อยๆเล่าให้ฟังว่า งานทดลองของเราบางปีก็สำเร็จ แต่บางปีกลับไม่สำเร็จ เพราะฉะนั้น ปัจจัยเหล่านี้จึงไม่สามารถที่จะยืนยันผลได้ชัดเจน ถ้าหากว่าไปผนวกกับอากาศที่เหมาะสมเขาก็อาจจะได้ผล ดังนั้นในคำแนะนำในเอกสารของเราจึงไม่มีครับ มีก็คือเป็นเทคนิคของพี่น้องเกษตรกรว่า เราพอที่จะคุมใบได้ แต่ว่าการคุมใบตรงนี้พ่นได้ทางใบอย่างเดียวนะครับ ทางดินไม่ว่าจะทำอะไรเราจะไม่ไปปฏิบัติใดๆทั้งสิ้นอันนี้เป็นเรื่องที่เราต้องทำความเข้าใจ ดังนั้นในเอกสารที่เราเคยออกคำแนะนำหรือว่าในคำแนะนำของผมก็คือท่านจะทำได้ก็คือในเดือนนี้เท่านั้น คือเดือนกันยายนแล้วก็แค่ต้นเดือนถ้าเราไม่ประสบความสำเร็จเดือนตุลาคมเราจะไม่ทำอะไรทั้งสิ้น ดังนั้นในเดือนกันยายนนี้นะครับกับกรณีต้นที่เราดึงไดโอยูเรียมาแล้วไม่ออกหรือเรายังไม่เคยดึงอะไรเลยเพราะเราไม่กล้าใช้เรากลัว กลัวกลัวอะไรก็เพราะว่ามีคนนู้นก็บอกว่าเป็นอย่างนี้คนนี้ก็บอกว่ามันเป็นอย่างนั้น เราก็อย่าไปใช้เพราะว่าอะไรก็ตามนะครับที่เราไม่มั่นใจและเรามีความเครียดเนี่ย มันจะเกิดความกังวลแล้วก็เป็นทุกข์ แต่ถ้าหากว่าท่านเป็นผู้ที่เคยใช้ท่านจะรู้ดีครับว่ามันไม่ได้เป็นดังที่คนพูด ก็เหมือนกับกรณีคนที่ทำสารทุเรียนนะครับทำสารแล้วก็ทุเรียนตายใช้ไทโอยูเรียก็มังคุดกิ่งกรอบ แต่เราก็ลองย้อนกลับไปดูว่าคนที่ได้สตังค์ทำสารมาสิบห้าปีทุกวันนี้ต้นก็ยังงามกว่าของเราอ่ะ มันเป็นไปได้อย่างไรนะครับต้องพิสูจน์กันในข้อมูลทางวิทยาศาสตร์ เพราะฉะนั้นอย่าใช้ อ้าวถ้าไม่ใช้แล้วจะมีวิธีอื่นไหมก็คือในเดือนกันยายนนี้ เราก็ยังคงแนะนำครับว่า ถ้าท่านต้องการกรณีที่จะพิสูจน์ ในลักษณะของการทำให้มังคุดแตกใบอ่อนโดยไม่ใช่ไทโอยูเรียเราก็ต้องใช้ยูเรียแทน ยูเรียก็คือปุ๋ย สี่หกศูนย์ศูนย์ มีสาหร่ายสาหร่ายก็เป็นสารสกัดจาหร่ายโดยตรงอันก้าอันจีนินไซโตกลีนหรือสาหร่ายต่างๆสังกะสีครับซิงโกสังกะสีเดียวสังกะสีของทีมเกษตร อะโทนิกอะโทนิกจะต้องเป็นตัวหลักครับหนึ่งร้อยซีซีต่อน้ำสองร้อยลิตร อันนี้มีงานผลการพิสูจน์ที่เป็นยืนยันที่ชัดเจน ห้าสิบซีซีที่เราเคยใช้พอเราเอามาพิสูจน์แล้วไม่สามารถที่จะกระตุ้นได้ถึงขนาดที่จะไปเสริมฐาน ปริมาณการแตกได้อย่างสม่ำเสมอเอาไว้บำรุงอันนั้นใช่ เพราะฉะนั้นในประเด็นตรงนี้เราก็จะใช้สูตรนี้ครับทางดิน ทางดินนั้นผมแนะนำมาตั้งแต่เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับว่าถ้าเราต้องการความเร่งด่วนบางครั้งเนี่ยเราต้องเอาปุ๋ยมาละลายน้ำ ปุ๋ยละลายน้ำแล้วราดลงไปทางดินเขาจะได้กินได้ประโยชน์ได้เร็วกว่า เพราะนั้นปุ๋ยยาล่าก็ใช้ในระบบทางท่อได้อีกเช่นเดียวกัน อาหารเสริมจะเป็น ที เค พัทจะเป็น คิวมิกของ คิวแม็ก คิวแม็ก ก็คือฮิวมิก แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทั้งในรูปเม็ด ซึ่งประเด็นทั้งหมดเหล่านี้ ดำเนินการนะครับ การให้ทางดินหว่านยูเรียอาหารเสริมละลายน้ำไปกับอาหารเสริมราดทางดินทางใบพ่นสองครั้งห่างกันไม่เกินสิบวัน กรณีไทโอยูเรียเนี่ยสองครั้งห่างกันสิบวันครับแต่ถ้าเป็นสาหร่ายยูเรียสังกะสีก็แค่ ห้าถึงเจ็ด วันพ่นสองครั้งถ้าเขาไม่แตกก็คือไม่แตกละเราจะไม่ทำอะไรอีกแล้ว นี่คือคำแนะนำที่ถือว่าเป็นเชิงปฏิบัติ ยูเรียใส่เท่าไหร่หนึ่งกิโลกรัมนะครับ หนึ่งกิโลกรัมต่อน้ำสองร้อยลิตรไม่มากไปเหรือไม่มากครับสำหรับยูเรีย นะครับกับมังคุด เพราะปกติแล้วเนี่ยทุเรียนเราใช้ห้าสิบกรัมก็คือครึ่งกิโลต่อสองร้อยลิตรแต่ถ้าเป็นมังคุดเราต้องใช้หนึ่งกิโลกรัม อันนี้ก็จะหวังผลได้ในระดับหนึ่ง แต่ทั้งนี้ ก็ต้องขึ้นอยู่กับกระบวนการจัดการเสริมด้วยนะครับการเปิดโคนคาดโคนการแต่งกิ่งล้วนแต่มีผลที่จะไปสนับสนุนปัจจัยของเราทั้งสิ้นก็ย้ำเรื่องนี้กันอีกครั้งหนึ่งครับ มาดูกันในส่วนของลองกองปีนี้ลองกองหลายสวนนะครับที่ผ่านมา ก็ไม่ค่อยจะประสบความสำเร็จนักแต่พอมาถึงปีนี้ก็ดูเออมันก็ดูดี สาเหตุที่ลองกองราคาดีมีรายได้เพิ่มขึ้นก็คงมาจากสภาวะไม้ผลที่ไม่มีผลผลิต ลองกองมีผลผลิตมาออกรุ่นหลังซึ่งจังหวะตรงนั้นไม้ผลไม่มี ก็เป็นมูลเหตุหนึ่ง ดังนั้นในขณะนี้เนี่ยนะครับมีกรณีของ การที่เราจะต้องวางแผน ผม อยากจะนำเรียนอย่างนี้ว่า ถ้าเราจะกำหนดแผนการผลิตลองกอง ขอให้เรา เลือกเอาทำเฉพาะต้นที่สมบูรณ์ คือต้นที่ในปีที่ผ่านมาไม่ให้ผลผลิตเป็นแนวคิดที่หนึ่งครับ เพราะเราไม่ต้องไปลงทุน เขาสมบูรณ์มาตลอด เราทำเฉพาะต้นเหล่านี้ก่อน ส่วนต้นที่มีความสมบูรณ์น้อย หรือต้นที่ไม่ค่อยสมบูรณ์เราก็ให้เขาเจริญเติบโตไปตามสภาวะปกติ การลงทุน ก็จะเหมาะกับการลงทุนเฉพาะในต้นที่สมบูรณ์ ก็คือการบังคับ การบังคับของเขาก็คือการใช้สาร การใช้สารก็คือสารตัวเดียวกับทุเรียนแต่เป็นอัตราสูง คืออัตราเขานั้นค่อนข้างจะสูงกว่าทุเรียนมากนะครับ และถ้าเท่าอัตราทุเรียนก็ไม่ประสบความสำเร็จ เราทำเฉพาะต้นที่มีความสมบูรณ์พอเท่านั้น ต้นที่ไม่สมบูรณ์เราก็ดูแลบำรุงต่อไป คือรองกองเนี่ยบางท่านนะครับส่วนใหญ่แล้วจะเป็นพืชแซมพืชเสริม แต่บางสวนก็เป็นพืชหลักเพราะฉะนั้นก็อยู่ที่ท่านคิดวางแผนจัดการ ทีนี้มีอยู่ประเด็นหนึ่งว่า แล้วถ้าในกรณีที่ เราจะทำการปรับเปลี่ยนโครงสร้าง นะครับ มีเหตุการณ์เหตุการณ์หนึ่งที่มีเพื่อนพี่น้องเกษตรกรโทรศัพท์บอกอาจารย์ พอผมตัดแต่งกิ่งลองกองเนี่ยมันออกดอกเลยพอเห็นมันออกดอกแล้วก็เสียดายอยากจะเอาไว้ ไม่ได้หรอกครับ ถามว่าทำไมไม่ได้ คืออย่างนี้ การที่ลองกองเนี่ยเขามีพฤติกรรม ออกดอกได้ก็เพราะว่าเขาได้รับความรู้สึกว่า ใกล้จะตายเพราะถูกการตัดแต่ง แต่เนื่องจากลองกองเป็นพืชที่เก็บสะสมพลังงานไว้ตามเปลือกตามกิ่งลำลำต้น เพราะฉะนั้นพอเขาได้รับความรู้สึก เขาก็เลยรีบออกดอก ความจริงเนี่ยถ้าหากว่าดอกเหล่านี้มีใบ ที่พัฒนา ผลผลิตของเขาก็ยังพอได้ครับแต่นี่ไม่มีใบ ถึงแม้ว่าจะมีใบเล็กน้อย ผลผลิตเหล่านี้ก็ไม่สามารถที่จะพัฒนาผลได้ เพราะว่าใบจะต้องเป็นผู้ผลิตพลังงานพลังงานต้องส่งลงมาเลี้ยงตามเปลือกตามลำท่ออาหารซึ่งเขาก็จะเป็นตำแหน่งที่ออกดอก ดังนั้นก็ อย่าไปคิดหวังเลยนะครับ สำหรับที่ตัดแต่งแล้วนั่นเป็นพฤติกรรม แต่มันก็เป็นมูลเหตุช่องทางหนึ่งทำให้เราเริ่มมองเห็นว่าถ้าเราสร้างความเครียดลองกองได้เนี่ยมันก็ออกดอกได้ แต่นี้จะอาศัยปัจจัยในการสร้างความเครียดอย่างไร ที่เราสร้างกันมาทุกวันนี้ นะครับก็คือการใช้ตัวสารกำจัดแมลงคอไพริฟอร์ดและก็โพแทสเซียมไนเตรต สมัยก่อนมีการใช้เกลือ เกลือนะครับขี้เกลือ อันนั้นก็ยังใช้ได้เพราะทางลังสาดชำเคราะห์เนี่ยจะใช้เทคนิคนี้ก็เอามาใช้กับลองกองได้เช่นเดียวกัน บางท่านอาจจะใช้ขี้ตะเกียงแก๊สก็เป็นกลุ่มของอีเทลหรือเอทเทลีนเหมือนกัน น่าจะมีงานศึกษาวิจัยบางส่วนครับที่จะเอามาสนับสนุนตรงนี้ได้ก็ฝากไว้เป็นประเด็นมุมมองตรงนี้เท่านั้นแต่ผมย้ำว่าณวันนี้ท่านที่จะวางแผนลองกอง ท่านเตรียมการได้เลยครับคัดเลือกต้นที่สมบูรณ์ นะครับแล้วก็ทำการให้สารในเดือนกันยา เพื่อที่จะให้เขามีเวลา ในการดำเนินงานแล้วก็ไปออกดอกในเดือนพฤศจิกายนหรือธันวาคมต้น การให้สารในใบแก่ทำอย่างไรก็คือราดทางดิน หรือท่านจะฉีดเข้าต้น ด้วยสารตัวฟรีมาก็แล้วแต่ อานั้นเป็นอีกวิธีการหนึ่งส่วนกรณีการให้ทางใบหรือพ่นทางใบท่านไม่ต้องคิดเลยครับช่วงนี้ แต่วิธีนี้จะเอามาใช้ในเดือนตุลาคมหรือเดือนพฤศจิกายน คือถ้าหากว่าแผนการผลิตของเราผิดพลาด แล้วลองกองของเราแตกใบอ่อน ในเดือนตุลาหรือเดือนพฤศจิกาแล้วเราต้องการผลผลิตที่แน่นอนเมื่อนั้นแหละครับการใช้สารแพคโคบิวทาโซนเนี่ยที่เอามาฉีดทางใบจึงจะนำไปใช้ในช่วงนั้นเท่านั้น ตราบใดก็ตามที่เป็นใบแก่เราไม่สามารถที่จะเอาไปดำเนินการได้ นี่ก็คือสิ่งที่อยากจะฝากไว้ แล้วก็ในส่วนของประเด็นต่อมาครับ ถามว่าอนาคตทิศทางจะเป็นอย่างไรตอบไม่ได้เลยครับ เป็นเรื่องที่ตอบยากมาก คือผมอธิบายอย่างนี้ว่า ถ้าเขาเป็นพืชเสริม เขาเป็นพืชเสริม แล้วมีผลกระทบต่อพืชประธาน เราก็ควรจะเอาออก แต่ถ้าเขาเป็นพืชหลัก แล้วเรามีอยู่แล้วเราจะต้องวางแผนการผลิต คือคิดอย่างเดียวว่าต้องทำอย่างไรเราจะทำให้เขาให้ผลผลิตได้ อันนี้จะเป็นมุมมองที่น่าสำคัญกว่า ไม่ใช่ว่าพอเห็นเป็นปัญหาเราจะไปกำจัดออกเราจะไปตัดทิ้งเราจะไปโค่นทิ้งคงไม่ใช่คำแนะนำครับ แต่ถ้าเขามีผลและกระทบกระเทือนต่อพืชเศรษฐกิจหลักของเรา ตรงนี้เราถึงจะแนะนำว่าเราก็ตัดออกไปจากแผนการผลิต เพราะว่ามันมีผลกระทบต่อพืชเศรษฐกิจที่เป็นพืชหลักของเรา เลือกดูเวลาครับใกล้จะหมดผมประชาสัมพันธ์ตรงนี้ก่อนนะครับว่าสำหรับพี่น้องเกษตรกรในเขตพื้นที่อำเภอเขาคิชกูฏหรือพื้นที่ใกล้เคียง และท่านต้องการสาระความรู้ว่าในฤดูกาลนี้เนี่ยเราจะมีการบริหารจัดการอย่างไรสำหรับพืชเศรษฐกิจแต่ละตัวให้มุ่งเข้าไปสู่เป้าหมายก็คือรายได้ครับ ผมย้ำเลยนะครับว่าสิ่งที่เราคุยกันทุกวันนี้เนี่ยเพื่อรายได้ของท่านเท่านั้น รายได้ของเรามาจากไหนก็มาจากพืชเศรษฐกิจหลัก ท่านไปฟังครับวันอังคารนะครับที่แปด กันยายนนี้อย่าลืมนะครับ อังคารที่แปดกันยายนร้านธนาทรัพย์การเกษตรกระทิงก็จะได้ร่วมกับบริษัทอย่างเช่นปุ๋ยยาล่า หรือจะเป็นในส่วนของบริษัทแอปพลายเคม หรือจะเป็นบริษัท อาลิสตา บริษัท คิวแม็ก อโกรเทคหรือขอบอาร์กริเทค ก็จะมาห้างหุ้นส่วนจำกัดทีมเกษตร จะมาสนับสนุนการประชุม เนื้อหาสาระคือเรื่องของเทคนิคการจัดการและก็การดูแลในการป้องกันกำจัดศัตรูพืช ซึ่งในปัจจุบันเนี่ยนับว่าเป็นปัญหามากสำหรับพืชตัวที่เราจะเสริมเข้ามาในสาระตรงนี้ก็เป็นเรื่องของมะละกอ เพราะว่ามีพี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกมะละกอหลายท่านครับในเขตพื้นที่มะขามคิชกูฏและก็พื้นที่ใกล้เคียง เราก็มาดูนะครับว่าปัญหาศัตรูพืชมีอะไรจะใช้ยาตัวไหนจะป้องกันอย่างไรและเราจะแก้ปัญหาตรงนี้อย่างไรติดตามกันได้ครับอังคารที่แปดกันยาที่ห้องประชุมของที่ว่าการอำเภอเขาคิชกูฏ เก้าโมงเช้าถึงเที่ยงแต่วันนี้เวลาหมด
ทำสวนทุเรียนด้วยใจเรารัก
หมดเวลาพบกันพรุ่งนี้ครับขอทุกท่านโชคดีและมีความสุข
อาจดูว่ายากหากไม่ตั้งใจ
ทุกๆท่าน สวัสดีครับ
หาวิชาการเป็นสิ่งนำชัย และกำลังใจไว้คอยให้ภาคเพียร ให้ภาคเพียร